สวัสดียามเช้าๆครับผม เราก็เข้าตอกให้เพิ่นแล้วกำลังสิเข้าท่อหดครับคู่นี้ คัดเสียงให้บักดีเลยนะครับ กำลังสิเข้าท่อหดแล้วเราก็มาเหลียวเบิ่งปลายนะครับรอบสุดท้าย ลืม ลืมไอ้ดึงมันขึ้นนะครับ เนี่ย เลยเสียของเลยนะครับ ดีเป็นอยู่รอบสุดท้าย นะคัดมาเช็คให้เบิดทุกรอบนะครับ แต่ว่าเหลืออยู่รอบสุดท้าย บ่ได้เช็คเห็นบ่ครับปลายมันบ่เท่ากันอยู่ประมาณ สองมิลนี่แหละครับ ผมเบิ่งหันเห็นอยู่อีกเส้นหนึ่ง เส้นหนึ่งมิลหนึ่งเส้นหนึ่งสองมิลมีเส้นนี่แหละครับลงมาต่ำกว่าหมู่ เห็นบ่ครับมันบ่ส่ำกัน ก็ต้องถอดนะครับย้านเอาไปแล้วเพิ่นสิตำหนิได้ว่ามันบ่งาม นะก็บ่มีปัญหาเดี๋ยววิธีเฮ็ดให้ปลายเท่ากันเดี๋ยวผมสิมาแนะนำนะครับเนาะบ่ยาก นะครับก่อนสิถอดก็ล็อกมันไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อนบ่ให้มัน เสียรูป อันนี้ก็คือ เป็นวิธีของผมเนาะครับเนาะผู้ใดเฮ็ดแบบใดก็ แล้วแต่ถนัด นะเดี๋ยวสิถอดออกมานะครับเกือบ เกือบหลุดไปแบบ บ่งามนะครับผมก็เดี๋ยวสิ บ่มักได้ นะเดี๋ยวเราก็มาแกะให้เบิ่งกันเลย แกะยากเราก็ ใส่คัตเตอร์ปาดเอาโลด นะเพราะว่าคันมันบ่งามก็จักสิส่งไปเฮ็ดหยังเสียงก็ได้อยู่ดอกเสียงน่ะ แต่ว่ามันบ่งาม นะปลายมันบ่เท่อนะวิธีเราก็ดันขึ้นง่ายๆเลยนะครับ อยากอยากให้มันเท่อกันส่ำใด นี่คือจั่งซี้นี่มันบ่เท่อหมู่เราก็ดันขึ้นจั่งซี้เลย นี่นะครับดันขึ้นดันลงได้นะครับนี่ เอานิ้วโป้ดัน เช็คเบิ่งให้มันตรงให้มันเท่อกันครับนี่ นี่ปลายมันก็สิเท่อกันแล้ว โอเคเนาะครับเนาะก็เส้นเดียวนี่ล่ะก็เฮ็ดให้เสียเวลา เราก็ไล่เช็คเบิ่ง เช็คความเรียบร้อยก่อนส่งงานเนาะครับ เดี๋ยวไปฮอดมือน้าน้าแล้วน้าสิตำหนิมาได้คันมันเลยขึ้นเรายังตัดออกได้นะครับแต่ว่าคันมันบ่ฮอดนี่เราต่อบ่ได้เราก็ต้องมาแกะ นะครับแกะแล้วก็ดันดันให้มันเสมอกัน นะครับหัวมันจั่งสิงาม โอเคเนาะครับมื้อนี้ก็ออกเดินทางมื้อนี้วันที่เท่าใดมื้อนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะครับก็ส่งให้เพิ่นห้าคู่นะครับขอบคุณทุกคนที่ เชื่อมั่นเชื่อใจไว้ใจนะครับผมเดี๋ยวไปเฮ็ดให้เพิ่นก่อนเดี๋ยวมันสิสวย ไปเฮ็ดงานพร้อมครับผมฝากไว้นำครับผมตอกนักรบ เออครับอีกเรื่องหนึ่งกระดาษทรายเพิ่นถามมาว่าเอากระดาษทรายแบบใด ในการรีดนะครับตัวนี้สิเป็นกระดาษทรายกระดาษทรายนุ่มนะครับเป็น กระดาษทรายที่ผมรู้สึกว่าละเอียดที่สุดนะครับมันเป็นกระดาษทรายขั้นตอนสุดท้ายในการเฮ็ดสี ว่าสิเป็นเฮ็ดสีนะครับพื้นไม้การพ่นสีพ่นหยัง เขาสิใช้กระดาษทรายตัวนี้ลูบเป็นขั้นตอนสุดท้ายตัวนี้ก็เบอร์หกร้อย นะแผ่นละผมซื้อมาสิบห้าบาทหรือยี่สิบบาทนี่ล่ะ นะครับเรียบที่สุดเลยมันสิเรียบ เรียบกว่าตัวนี้อีกนะครับ เรียบกว่าหรือจั่งใดรู้สึกว่าเรียบกว่านะครับก่อนสิพ่นสีก็คือต้องใส่กระดาษทรายเบอร์นี้ผมก็เลยเอามารีดตอกนะบอกเลยว่าเรียบเรียบนะครับเบิ่งการรีดนะบอกเลยมุนอะยะนะมันสิเฮ็ดให้เส้นตอกเรียบเรียบเนียนยามเราจับยามเราลูบเสียงก็สิม่วนเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผมไผสิเอาไปใช้ก็บ่มีปัญหาเลยนะครับเอามาแชร์ประสบการณ์กันเบอร์ใดเบอร์หกร้อยนะครับเบอร์หกร้อยไปหาเบิ่งได้นำร้านโฮมโปรร้านวัสดุใหญ่ๆนะครับโอเคฝากไปนำครับผมตอกนักรบสวัสดีครับ